ทำไมเราถึงต้อง support local hip hop community อะครับ เอาจริงๆอะในวัยเด็กผมก็ชอบฮิปฮอปมานานแล้ว แล้วตอนที่เราเป็นเด็กๆอะครับ เราเคยผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างมา เราไม่มีผู้ใหญ่มาคอยบอกมาคอยชี้แนะเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างยาก ที่จะ ไปถึงจุดที่เราอยากจะเป็นเนี่ยอย่างผมทำกราฟฟิตี้เงี้ยไม่มีใครมาบอกเราไม่มีใครมาบอกว่าต้องทำอย่างนี้ถูกผิดคืออะไรเงี้ยเราลองถูกลองผิดด้วยตัวเองเงี้ย พอมาถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่ามันยากนะ ถ้าไม่มีใครบอกหลาย ๆ คนก็ เลิกทำไป ผมรู้สึกว่ามาถึงจุดหนึ่งอ่ะเราเคยได้ยินคำว่าผู้ใหญ่ใจดีนะผู้ใหญ่ใจดีมาคอยบอกนะพอถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าพอเราโตแล้วอ่ะ เรารู้สึกว่าเราควรจะต้อง เป็นคนคนนั้นอ่ะเป็นคนที่ support น้องๆเป็นคนที่คอยบอกน้องๆเป็นคนที่คอยชี้แนะว่าเฮ้ย มันทำยังไงมันมีกระบวนการการทำ กราฟฟิตี้หรือจะ element อื่นๆในวงการฮิปฮอปเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าเราควรจะต้อง support กันใน community ของเราเนี่ยครับ อย่างน้อยๆไม่ได้ support ทางด้านของเงินหรืออะไรเราอาจจะ support ทางด้านของ skill ในด้านของความรู้ที่เรามีอ่ะ อย่างน้อยที่เมื่อเรามีน้องๆที่จะเดินตามเราขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเขารู้ว่ามีการเดินทางมันควรเป็นยังไงเงี้ย มันก็จะทำให้วงการนี้มันไปได้ไกลต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับเราก็ควร จะชี้แนะน้องๆแล้วก็ support กัน ผมคิดว่า community ฮิปฮอปเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น community ที่ unique ประมาณหนึ่งค่อนข้างจะเฉพาะกลุ่มประมาณหนึ่งถ้าเราไม่รักกันเองเงี้ยเราไม่ support ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะยากนะที่จะทำให้มัน run ต่อไปอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้ใครที่มี skill หรือใครที่อยู่มานานใครที่ทำตรงนี้มานานนะครับ คอย support น้องๆที่กำลังจะตามขึ้นมา และส่วนน้องๆที่ตามขึ้นมาเนี่ยเขาได้เรียนรู้ จากเรียกว่า master หรือจากรุ่นพี่ในวงการเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ที่ถูกต้องเขาก็จะสามารถจะสอนน้องๆรุ่นต่อๆไปได้ครับก็จะทำให้วงการเราไปได้อีกยาวไกลครับก็อยากให้ทุกคนช่วย support community กันเรานะครับ